สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีเมษในเดือนกันยายนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับขึ้นมาว่า Six of Wands หรือไพ่6ไม้เท้าไพ่6ไม้เท้าใบนี้เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดเกราะสีทองแล้วเหมือนกับถือเครื่องหมายแห่งการรักษาเครื่องหมายแห่งความสุขเครื่องหมายแห่งการเริ่มต้นมีสิ่งดีๆในชีวิตการเดินหน้าการเดินทางค้นหาสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษก่อนเลยเรื่องความรักขอทำนายว่าความรักของคุณเนี่ยตอนนี้เหมือนกับดวงชะตาของคุณเหมือนกับหลุดพ้นแล้วเริ่มมีความสุขเริ่มเจอสันติภาพเริ่มเจอความสงบที่แท้จริงแล้ว เริ่มเจอการเหมือนกับดวงเราเดินหน้าต่อแล้วเพราะที่ผ่านมามีไพ่ขึ้นมาว่า Four of Pentacles ที่ผ่านมาชาวราศีเมษหลายท่านอาจจะนั่งอยู่เฉยๆนะครับดวงอาจจะเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับถูกทอดทิ้งรู้สึกเหมือนกับเหงากอดตัวเองไว้รู้สึกเหมือนกับไม่เจอความรักหรือถูกใครทิ้งนะครับหรือเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งกลับมาจนตอนนี้ไพ่หกไม้เท้าบอกว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ย คุณมีดวงชะตาที่เหมือนกับเริ่มหลุดพ้นแล้วเริ่มไปข้างหน้าแล้วเริ่มพบเจอความสุขใหม่ๆเริ่มเจอความรักใหม่ๆใครโสดมานานเนี่ยก็จะเจอคนเข้ามาในครึ่งปีหลัง นะครับตั้งแต่มิถุนายนจนถึงสิ้นปีนี้เริ่มมีคนเข้ามาให้เลือกเริ่มมีคนเข้ามาให้คุยแล้วจากที่กอดเก็บความเจ็บปวดกอดเก็บสิ่งดีๆไว้ในใจกอดเก็บความรักเอาไว้เฝ้ารอใครสักคนหนึ่งกลับคืนมานะครับและเขาไม่กลับมาเนี่ยก็เหมือนกับไพ่สี่เหรียญกับหกไม้เท้าอะมันก็เลยทำให้ดวงของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่ารอนานแล้วรู้สึกเหมือนกับเห็นคุณค่านานแล้วเฝ้ารอความรักครั้งนี้มานานแล้วจนเหมือนกับเราเริ่มว่าเอ้ยเราไปต่อดีกว่าเราเจอสิ่งใหม่ๆดีกว่าพบเจอความสงบแล้วว่าเอ้ยเราไม่ต้องมานั่งกอดเก็บความเจ็บปวดแล้วไม่ต้องกอดเก็บความเจ็บปวดความเสียใจไม่ต้องกอดเก็บความรัก ที่มีให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไว้อีกต่อไปแล้วเหมือนเราเริ่มรู้สึกปล่อยวางเริ่มรู้สึกเหมือนกับปล่อยความรักนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเป็นคู่เราถ้าเกิดเขาเป็นรักแท้เราเนี่ยไพ่หกไม้เท้าไปนี้ว่าเขาก็จะกลับมาเองเพราะฉะนั้นหมดทั้งมวลไพ่สองใบคือการที่เคยกอดบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ เคยพยายามรักษาสิ่งดีๆเอาไว้เคยพยายามกอดสิ่งที่มีค่ากอดเก็บความเจ็บปวดกอดเก็บใครสักคนหนึ่งอยากให้เขากลับคืนมาหาเราแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับเนี่ยเราก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับปล่อยวางรักนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเป็นรักของเราถ้าเกิดเขาเป็นรักแท้เนี่ยก็จะหมุนเวียนกลับมาหากันเองกลับมารักแท้กลับมาคืนดีกันเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับขึ้นมาว่าไพ่ The Devil นะครับไพ่ Devil ใบนี้อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยรับรู้ว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีการที่เขาทำผิดเขาอาจจะเหมือนกับนอกใจอาจจะหลงคนอื่นอาจจะหลงผิดอาจจะทำร้ายคุณหรืออาจจะทำอะไรที่มันผิดพลาดไป เพราะฉะนั้นไพ่ Devil ใบนี้ว่าเหมือนกับคุณไปเจอคำตอบว่าเอ้ยผู้ชายผู้หญิงที่เขาทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมคุณอาจจะถูกเขาโกหกถูกเขาหลอกลวงอาจจะคบซ้อนหรือเจ้าชู้นอกใจหรือมีปัญหาเรื่องการทำอะไรร้ายกันการทำร้ายจิตใจการทำร้ายร่างกายกันนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาพอเราเริ่มรับรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งดีๆที่ชาวราศีเมษทำลงไปแล้วอะสี่เหรียญกับหกไม้เท้าหมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำร้ายคุณ ที่เขามีคนอื่นหรือเขาทำร้ายคุณหรือเขาทำผิดกับคุณเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับเราพยายามรักษาแล้วเราพยายามทำสิ่งดีๆกับเขามาแล้วเราพยายามทำให้เขาเห็นคุณค่าพยายามทำให้เขารักแล้ว นะครับจนเหมือนกับเฮ้ยเราทำดีขนาดนี้เขายังทำร้ายเราเลยเราทำดีขนาดนี้เขายังทำผิดกับเราเลยเขายังทำผิดศีลกับเราเลยหรือเขาอาจจะโกหกหลอกลวงหรือเขาทำร้ายเราเลย เราเลยกลายเป็นเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า6ไม้เท้าหรือ Six of Wands กลายเป็นเหมือนกับเราเลยรู้สึกเหมือนกับเราพยายามรักษาเขาแทบตายอ่ะพยายามกอดเก็บเอาไว้พยายามรักพยายามให้คุณค่าพยายามเห็นเขามีค่าพยายามกอดเขาไว้แทบตายอ่ะแต่สุดท้ายไพ่6ไม้เท้าบอกว่าเราปล่อยวางแล้วปล่อยวางสิ่งนี้ไปแล้วปล่อยวางความรักนี้ไปแล้วในเมื่อเขาอยากจะไปเจอสิ่งที่ไม่ดีในเมื่อเขาอยากจะไปเจอคนคนนั้นเมื่อเขาอยากจะไปหลงผิด ทำสิ่งที่ผิดนะครับแต่เราเชื่อว่า6ไม้เท้าเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราหลุดพ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกปล่อยวางไปเนี่ยถ้าเขาคือรักแท้ถ้าเขาคือสิ่งที่มีค่าเนี่ย ไพ่6ไม้เท้ากับ4เหรียญหมายถึงว่าเขาก็จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเขาจะกลับมารักคุณเขาก็จะกลับมาเป็นเนื้อคู่คุณเองแต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่เนื้อคู่นะครับมันก็เหมือนกับปล่อยวางรักนี้ไปอะไรเงี้ยนะครับปล่อยวางรักนี้ไปปล่อยเวรชาติกรรมชาตินี้ไปปล่อยให้มันหลุดพ้นกันไปนะครับถ้าเขาใช่เขายังไงเขาก็กลับมาถ้าไม่ใช่ยังไงก็คือเขาอาจจะไปเจอสิ่งที่เขาอยากจะทำอยากจะเลือกนั่นเองแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Hermit The Hermit หมายความว่ายังไงหมายความว่าการรอคอยที่เหมือนกับเราก็หวังนะว่าแสงสว่างเนี่ยมันยังคงส่งถึงใจเขา มันก็เหมือนกับความรู้สึกที่ชาวราศีเมษอยากจะบอกคนที่คุณรักหรืออยากจะบอกเขาแหละว่าเราหวังนะว่าการรอคอยของเราเนี่ยเขาจะเห็นคุณค่าเห็นแสงสว่างเห็นสิ่งดีๆที่เราทำให้เขาบ้าง นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่เดวิลใบนี้ว่าเขารักของคุณเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจผิดอาจจะหลงผิดอาจจะทำผิดต่อคุณแต่พอคุณรู้สึกว่าเอ้ยเราห่างหายไปปุ๊บเนี่ย เราออกไปจากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราเริ่มพบเจอความสุขเริ่มออกมาจากตรงนั้นแล้วเริ่มปล่อยวางแล้วเนี่ย ไพ่สี่เหรียญกับ The Hermit บอกว่าใครที่เลิกกันไปไม่เกิน1ปีเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับรู้สึกเห็นแสงสว่างแล้วถ้าเราไม่เดินออกมาถ้าเราไม่หายไปเนี่ย นะครับเขาคงไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นแสงสว่างไม่เห็นสิ่งดีๆที่เราทำหรอก เพราะฉะนั้น The Hermit กับสี่เหรียญนะหกไม้เท้าทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษว่าคนที่เขาทำผิดคนที่เขาหลงผิดคนที่เขาเผลอทั้งทำร้ายคุณเผลอตั้งใจทำร้ายคุณไปเนี่ยไม่ว่าจะมีคนอื่นหรือนอกใจหรือทำอะไรที่มันโกหกหลอกลวงหรือผิดศีลผิดธรรมหรือคบซ้อนกับคุณยังไงก็ตามเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยพอคุณหายไปพอคุณเริ่มรู้สึกปล่อยวางไปปล่อยเขาไปเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับเขาเห็นแสงสว่าง เขากลับกลายเป็นเหมือนกับหาแสงสว่างเห็นแสงสว่างที่คุณเนี่ยยืนรอเขามาตั้งนานรักเขามาตั้งนานทำเพื่อเขามาตั้งนานนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำนายครับ นี่คือการที่เหมือนกับ คนที่เขาทำร้ายคุณคนที่เขาเผลอทำผิดนอกใจหรือทำอะไรกับคุณที่มันทำร้ายคุณหรือทำผิดต่อคุณเนี่ย เขาเพิ่งมาเห็นคุณค่าคุณก็ต่อเมื่อมันสายไปหรือต่อเมื่อคุณหายไปนั่นเองหรือต่อเมื่อคุณปล่อยวางรักครั้งนี้ไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าคุณเมษเนี่ยอาจจะเหมือนกับตัดสินใจที่จะปล่อยวางนะครับแต่เขาเพิ่งมาเห็นคุณค่าคุณเนี่ยในตอนที่เราไปไกลแล้วตอนที่เราอยู่ได้แล้วนะครับไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Queen of Cup หรือราชินีถือถ้วยไพ่ใบนี้บ่งบอกชาวราศีเมษท่านว่าเหมือนกับคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ริมทะเลเห็นไหมครับ แล้วเหมือนกับถือถ้วยในมือ ที่เราเฝ้ารอเนี่ยทำไมถึงบอกว่าไม่เกิน1ปี ถึง6เดือนถึง1ปีเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะว่าควีนถือถ้วยเป็นว่าตราบใดที่หัวใจของชาวราศีเมษยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยก็จะรักมากแต่ถ้าเกิดมันเกิน6เดือนถึง1ปีปุ๊บเนี่ยเราจะกลายเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่นั่งรอริมทะเลนั่งรอตรงเนี้ยมาตั้งนานแล้วนั่งมองทะเลนั่งมองเสียงคลื่นที่มันซัดสาด นั่งมองท้องฟ้าที่มันสวยงามนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเรารอเขามานานแล้วนะเรานั่งรอตรงนี้มานานแล้วนะเฝ้ารอความรักดีๆที่มันสวยงามที่เคยรักกันเนี่ยกลับคืนมานานแล้วนะ เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้ชาวราศีเมษคงอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าเราเฝ้ารอเขาเนี่ยมาแค่6เดือนถึง1ปีเท่านั้นนะ เฝ้ารอว่าจะกลับมารักกันจะกลับมาคืนดีจะกลับมาสิ่งสวยงามทำสิ่งดีๆให้แก่กันมานานแล้วนะ ถ้าคุณยังเห็นว่ามันสวยงามได้เห็นว่าเราเฝ้ารอเห็นว่ายังรักกันอยู่เนี่ยกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่ากลับมารักกันได้หรือเปล่า หยุดทำร้ายกันได้แล้วก่อนที่มันจะ อะไรก่อนที่มันจะกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Moon นะครับ The Moon หมายความว่าไงก่อนที่ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยจะตัดสินใจที่เหมือนกับเดินออกมาจากความเจ็บปวดเดินออกมาจากป่าอันเนี้ยนะครับเดินออกมาจากการรอคอยที่ เราอยู่คนเดียวอ่ะถูกทำร้ายมีหมาป่ามี ป่าไม้ที่มันเหมือนกับตอนกลางคืนที่มันอันตรายอย่างเงี้ย มันบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าปัญหาตรงเนี้ยเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่เขาอาจจะหลงผิดคนอื่นอยู่เขาอาจจะรักคนอื่นมากกว่าเราแต่ไพ่เป็นที่ว่าเราก็แค่อยากจะจุดคบเพลิงให้เขารู้อะเราแค่จะบอกให้เขารู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำร้ายเราเนี่ยสิ่งที่เขาทำชาวราศีเมษเนี่ย กำลังทำผิดอยู่หรือเปล่า กำลังทำมันที่มันหลงผิดหรือเปล่ากำลังอะไรที่เหมือนกับโกหกหลอกลวงกันหรือเปล่ากำลังทำร้ายกันอยู่หรือเปล่าถ้าเห็นแล้วปัญหาถ้าเห็นแล้วเห็นความรู้สึกเห็นว่าเรารักเห็นว่าเรารอกันแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเรายังรักกันกลับมารักกันดีกว่ากลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักษาสิ่งดีๆก่อนที่มันจะสายเกินไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นหมดทั้งหมดของไพ่3ใบนี้ชุดนี้นะครับชาวราศีเมษตัดสินใจที่จะหยุดละหยุดรักหยุดรอหยุดรอและเดินดวงหน้าต่อและเดินไปข้างหน้าต่อและปล่อยวางความรักนี้ไปแล้ว เขากลับกลายเป็นเหมือนกับมานั่งคิดถึงคุณมานั่งมองหาคุณเนี่ยตอนที่คุณเดินออกมาไกลแล้วตอนที่คุณตัดสินใจว่าเอ้ย เราเดินออกมาจากความเจ็บปวดเราเดินออกมาจากความเหงาเราเดินออกมาจากความทุกข์เสียใจเพราะเรารู้แล้วว่าปัญหาตรงนี้มันคืออะไร หลายๆท่านอาจจะรู้ปัญหาดีหลายๆท่านคุณเมธอาจจะรู้ว่าเขามีอะไรปิดบังหลอกลวงหรือมีความลับอะไรบางอย่างหรือมีปัญหาอะไรที่เรารู้ดี นะครับก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาแล้วก็พอนั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนกันยายน ขึ้นมาว่า Ten of Swords หรือว่าไพ่10ดาบ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคุณอาจจะเหมือนกับที่ตัดสินใจเดินออกมาเนี่ยหรือตัดสินใจที่จะออกมาแล้วก็พอเนี่ย ก็เพราะเราคิดว่าเอ้ยเรารอมานานแล้วแล้วก็เจ็บแบบเจ็บมากร้องไห้10ดาบอาจจะเจ็บเหมือนกับตายทั้งเป็นอาจจะรู้สึกเหมือนกับตายไปแล้วอะหัวใจของเรามันตายไปแล้วหัวใจของเรามันพังไปแล้วเราเสียใจจนเหมือนกับคนที่ตายทั้งเป็นน่ะไม่คิดว่าเราจะถูกทำร้ายด้วยการที่แทงข้างหลังเพราะคุณอาจจะให้ใจเขาเหมือนกับควีนถือถ้วย ให้ใจเขารักเขารอเขาหวังว่าเขาจะกลับคืนดีหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่าหวังว่าเขาจะรักเราหวังว่าเขาจะเลือกเราอะ แต่ไพ่สี่เหรียญบอกว่าเราก็พยายามทำสิ่งดีมาตลอด พยายามทำสิ่งที่มีค่าพยายามรักษาใครสักคนหนึ่งเอาไว้อะแต่สุดท้ายรักษาเขาไม่ได้ กลับกลายเป็นตัวเราเองนั่นแหละที่กลายเป็นเหมือนกับเจ็บ นะครับกลายเป็นตัวเราเองนั่นแหละที่สุดท้ายแล้วต้องกลายเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดเสียใจที่สุด กลายเป็นคนที่ถูกแทงข้างหลังเพราะความรักเพราะความไว้ใจเพราะความรักที่เหมือนกับเราเชื่อใจเราไว้ใจ เราทำสิ่งดีๆมาตลอด ที่เราปล่อยวางที่เราตัดสินใจเดินออกมาตัดสินใจเดินหน้าเนี่ยเพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคย รักเขามากๆจนกลายเป็นเหมือนกับเราเจ็บจนเราไม่ไหวเราเจ็บจนเหมือนกับเราเลิกรอแล้วนั่นเอง พอคุณตัดสินใจเลิกรอปุ๊บเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาครับคนที่เขาทำร้ายคุณคนที่เขาทำผิดต่อคุณในวันนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Five of Cups หรือไพ่5ถ้วย หมายความว่ายังไงหมายความว่านางเงือกที่เขาร้องไห้เพราะความรักหรือว่าผู้หญิงคนที่ร้องไห้เพราะความรักหรือผู้ชายคนที่ร้องไห้เพราะความรักเนี่ยเขากลับมามองเห็นว่าเขารู้สึกผิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษว่าคนรักเก่าที่เลิกกันไปไม่เกิน1ปีนะครับไม่เกิน1ปีนะขอทำนายเลยว่าเขายังกลับมาเพราะเขารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจว่าเฮ้ยเขาทำร้ายคุณเริ่มรู้สึกตัวเหมือนกับเพิ่งรู้สึกตัวเพิ่งรู้ปัญหาอะไรประมาณนั้นว่าเขาตัดสินใจผิด เผลอพลั้งทำร้ายคนที่เขารักเผลอพลั้งทำร้ายคนดีๆคนนึงก็คือชาวราศีเมษที่ให้ใจเขาที่ให้คุณค่าเขามาตลอดนั่นเอง ควีนถือถ้วยหมายความว่าถึงคนนึงที่ให้ความรักให้ทุกอย่างเทใจไปแล้วลงใจไปแล้ว นะครับเขาเผลอพลั้งทำร้ายคนที่เขารักมากที่สุด เพราะฉะนั้นไพ่5ถ้วยทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษว่าในเดือนกันยายนเป็นต้นมาเนี่ยคนรักของคุณรู้สึกผิดรู้สึกคิดถึงคุณรู้สึกเสียใจ แต่เขายังมองกลับมาเขายังคิดถึงเขายังรักคุณแต่เขากลับมาไม่ได้เพราะไพ่5ถ้วยกับเดอะมูน อาจจะยังมีปัญหาอยู่อาจจะยังมีคนอื่นอยู่ อาจจะยังหลงผิดอยู่หรือคุณเองอาจจะยังเหมือนกับไม่ให้อภัยเขาอยู่หรือเปล่า หรือคุณเองอาจจะเหมือนกับตัดสินใจที่จะปล่อยวางไปแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า Nine of Wands หรือไพ่เก้าไม้เท้า นี่คือไพ่แนะนำนะครับผมของชาวราศีเมษว่าเก้าไม้เท้าหรือกันยายนเนี่ยแหละแนะนำว่าเก้าไม้เท้าหมายความว่าคุณเนี่ยกับเขาเนี่ยอาจจะยังมีความรู้สึกที่มันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเนี้ยขอทำนายว่าคนรักที่มีปัญหาเลิกลากันไปไม่เกิน1ปีเนี่ยเขาจะกลับมาแก้ไขเขาจะกลับมาหาคุณแต่เหมือนกับคุณยังถือไม้เท้าไว้อยู่เห็นไหมครับเหมือนคุณเริ่มมีป้องกันเริ่มมีกำแพงแล้ว นะครับเริ่มกลัวแล้วว่าเขาจะทำร้ายเราอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าคนรักเก่าคนรักที่เลิกลากันไปหรือคนรักอะไรก็ตามที่มีปัญหากันเนี่ยช่วงนี้ จะกลับคืนมาครับแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะให้อภัยเขาจะให้โอกาสเขายังรักเขาอยู่หรือเปล่า นะครับหรือคุณเนี่ยจะตัดสินใจที่ยังกลัวปัญหาหรือรอดูอยู่ก็ขอทำนายว่าเขาจะกลับมาแต่เป็นการกลับมาทักทายกลับมาคุยกลับมาคุยกลับมารักษากลับมากักเราไว้กลับมาทักเรากลับมาเหมือนกับ แค่มีเราไว้ก่อนนะอยากจะมีเราไว้อะแต่ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะขอทำนายแบบนั้น แล้วไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ใบสุดท้าย ขึ้นมาว่า The Star นะครับ The Star นี่ขึ้นมา2ชุดเลยในส่วนของคนรักของชาวราศีเมษด้วยเพราะฉะนั้นผมขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยจะกลับมาฟื้นฟูจะกลับมาเยียวยาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยเทน้ำลงไปในแม่น้ำแล้ว นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณเริ่มมีความสุขคุณเริ่มอยู่ได้คุณเริ่มปล่อยวางความรักนี้ไปแล้ว6ไม้เท้า คุณเริ่มเดินหน้าต่อแล้วคุณเริ่มเจอคนใหม่ๆเข้ามาแล้วคุณเริ่มเจอชีวิตที่ดีแล้ว นะครับเขากลับมาเห็นว่าคุณเนี่ยหน้าตาดีเขาเริ่มกลับมาเห็นชาวราศีเมษแล้วว่าเริ่มอยู่ได้แล้วเริ่มมีความสุขตอนวันที่เราเริ่มเราเสียใจแล้วเราร้องไห้ไปแล้วเขาเพิ่งกลับมาคิดได้เขาเพิ่งกลับมาเห็นคุณค่าคุณเพิ่งกลับมาขอโอกาสคุณ ในวันที่คุณตัดสินใจว่าเอ้ยเราไปต่อแล้วเราร้องไห้มามากพอแล้วเราเสียใจให้ไปจนไม่เหลืออะไรแล้วประมาณนั้นนั่นเอง มาทำนายต่อในเรื่องของคนรักของชาวราศีเมษนะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Six of Swords หรือไพ่6ดาบ ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษตอนนี้อาจจะมีไพ่6ดาบเข้ามาจะเห็นว่าคน3คนเนี่ยเขาขี่ไม้กวาดเห็นไหมครับและเหมือนกับคนสุดท้ายเนี่ยถูกดาบปักไว้อยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษถ้าเกิดเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเนี่ยเขายังไม่กลับมาหรอกนะครับที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่อาจจะกลับมาทักทายอาจจะกลับมาพูดคุยอาจจะกลับมาอยากเหมือนกับอยากจะรักษาเราไว้อยากจะมีเราไว้เป็นแฟนอ่ะ เหมือนกับคนที่อยากจะมีเราไว้อยากจะรักษาเราไว้แต่จะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งจะดูแลเราก็ไม่ดูประมาณนั้นน่ะ ขอทำนายแบบนี้นะกัน นะครับไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า Knight of Wands ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษตอนนี้เขาเหมือนกับยังคิดถึงคุณนะแต่อาจจะมีมังกรอยู่เห็นไหมครับอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นคนรักของชาวราศีเมษเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรไปโดยไม่ได้คิดถึงปัญหาหรือเขาอาจจะทำอะไรไปตามด้วยอารมณ์ตามความต้องการของเขาทำไปตามที่เขาอยากจะทำโดยไม่รู้เลยว่าปัญหามันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมีใครสักคนหนึ่งเนี่ย10ดาบ มีใครสักคนนึงที่รักเขามากเจ็บมากเสียใจมากนะครับร้องไห้หรือเจ็บเจียนตายอยู่ก็คือชาวราศีเมษนั่นเอง นะครับไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่า Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบ ขอทำนายชาวราศีเมษหลายท่านว่าเด็กถือดาบหมายความว่าคนรักของคุณตอนนี้ เขาอาจจะทำเหมือนกับคนที่เขาไม่รู้จักคุณทำเหมือนคนที่เขาไม่ต้องการคุณหรือทำอะไรไปโดยที่ไม่แคร์คุณเลยว่าคุณจะเจ็บปวดจะเสียใจจะร้องไห้จะรักเขามากแค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นเด็กถือดาบหมายความว่าคนที่เขาตัดโยนเรื่องราวโยนสมุดบันทึกทิ้งโยนทุกอย่างทิ้งอ่ะ เหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเหมือนคนที่เคยไม่รู้จักกันน่ะทั้งที่เหมือนกับ เขาเคยมองว่าเราดีเขาเคยมองว่าเราเป็นคนที่รักเขาเขาเคยมองว่าเราเป็นคนที่ใส่ใจเขาแล้วเขารู้ได้ว่าชาวราศีเมษคือควีนถือถ้วย คือผู้หญิงที่รักเขามากที่สุดนั่นแหละ เพราะฉันขอทำนายครับทั้งหมดทั้งมวลในไพ่ชุดนี้ คนรักที่เลิกลากันไปหลงผิดมีคนอื่นนอกใจถ้าเลิกกันไปไม่เกิน1ปีเนี่ยขอทำนายว่าจะกลับมานะครับกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาสนใจกลับมารักคุณเนี่ยก็ต่อเมื่อมันสายเกินไปก็ต่อเมื่อคุณเจ็บปวดเสียใจหรือคุณตัดสินใจที่จะปล่อยวางความรักนี้ไปแล้วเหมือนเรากลับชาติมาเกิดเหมือนกับเราเกิดใหม่มาเป็นเดอะสตาร์เนี่ยมาเป็นดวงดาวเหมือนกับเราเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกับเราเริ่มใหม่แล้วเนี่ย มีความสุขแล้วอยู่ได้แล้วเนี่ยเกิดใหม่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะมาเห็นคุณค่าเพิ่งจะมาตามคุณเพิ่งจะมาเห็นรักแท้เพิ่งจะมาเห็นคุณค่าเห็นตัวเราเข้าใจเราเนี่ยแหละ นะครับเพิ่งมารู้สึกผิดในวันที่มันสายเกินไปนั่นแหละ นะครับไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีเมษว่า Where in the world are you ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นใครเนี่ยให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นนะ เพราะไพ่ใบนี้บอกว่าคุณลองดูซิลองคิดดูซิว่าคุณอยู่กับเขาแล้วเนี่ยคุณมานั่งเจ็บปวดมานั่งเสียใจมานั่งปกป้องเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่ากลัวว่าเขาจะเจ็บกลัวว่าเขาจะเสียใจ แต่ตัวเราเองเนี่ย10ดาบ นะครับแต่ตัวเราเองเนี่ย10 ดาบตัวเราเองเนี่ยเจ็บปวดร้องไห้อยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเป็นใครก่อนที่จะรักใครเนี่ย ดูตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยกำลังร้องไห้หรือเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเลือกในสิ่งที่เราไม่ต้องเจ็บเลือกในสิ่งที่เราไม่ต้องมานั่งเป็นคนที่เครียดไม่ต้องมาเป็นคนที่เสียใจหรือร้องไห้ หรือเศร้าใจนั่นเอง นะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ